สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการคิดก่อนเทรดอีกแล้วนะครับ ก็รายการคิดก่อนเทรดเนี่ยเราก็มาคุยกันมาวางแผนการเทรดทุกวันเสาร์เวลาหนึ่งทุ่มจนถึงสองทุ่มครึ่งนะครับ ก็เป็นการเทรดการเกี่ยวกับวางแผนการเทรดเอ่ยมีไอเดียเวฟเอ่ยมีคิดก่อนเทรดเอ่อมีเกาะติดหุ้นใหญ่กับ Idea Trade ทุกอย่าง เรียกว่า พรั่งพร้อมหมดพรั่งพรูหมด และทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็มีรายการพอดแคสต์ชื่อว่าอ่า Idea Trade ยามเช้าพอดแคสต์นะครับ เห็นไหมทุกอย่างเรามีให้ลูกค้ามีให้นักลงทุนคอยฟังแบบฟรีๆได้เลยนะครับ ตอนนี้พอดแคสต์ของเรามีสองช่องทางอ่าช่องทางแรกเป็น YouTube เป็นแบบเรียกว่าเป็นเป็นไลฟ์เลยบน YouTube นะครับพอดแคสต์ตอนเช้า และอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกับเรียกว่า Spotify ใช่ไหมครับ น่าจะเป็น Spotify นะเอ่อที่แบบว่าแต่มันฟังเป็นเทปนะนะฟังเป็นเทปนะครับ ไม่ได้เป็นไลฟ์นั่นเองเนาะ แต่ก็มาฟังบน YouTube ได้มาฟังได้ทุกที่แหละนะครับ ยินดีนะครับ ฟังฟังไว้จะเข้าห้องน้ำจะขับรถก็ถือว่าฟังให้เพลินๆฟังให้เพลินๆนะครับ ฟังให้เพลินๆโอเคไหมประมาณนั้นเนาะ ก็ ถ้าเกิดนักลงทุนท่านไหนฟังแล้วชอบเลยงั้นก็สแกน คิว อาร์ Code มาเป็นลูกค้ากัน ถ้าเกิดท่านไหนเป็นลูกค้ากันอยู่แล้วก็ ขอขอบคุณแล้วกันนะครับ ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยที่มาเป็นลูกค้ากัน นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ทุกๆอย่างเราก็มีเรียกว่าคำแนะนำให้มีบริการต่างๆให้มีโมเดลเทรดให้ใช้อย่างอย่างดีนะครับ มีน้องๆทีมงานคอยบริการถึงตีสามเลยถึงตีสามเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน intro ไปสักพักละ มาดูที่ตัว วิก Index นี่ไง วิก Index มันเป็นไง มันลงมาเห็นไหมมันลงมา วิก Index มันลง ตอนนี้เท่าไหร่ยี่สิบห้าจุดห้าเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรตลาด Equity เป็นไง ยังไปต่อได้ยังขึ้นต่อได้ ตลาด Equity เป็นไง ขึ้นต่อได้เห็นไหมมันลงมาเรื่อยๆ ถามว่าถ้าเกิดต่ำกว่า ต้องบอกที่บอกไว้ ถ้าเกิดมันต่ำกว่า ยี่สิบ เนี่ย เรียกว่าดี ต่ำกว่า ยี่สิบ เลยนะ ต้องต่ำกว่า ยี่สิบ ถึงถึงจะดี ตลาดหุ้นถึงจะขึ้นต่อได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ตอนนี้ก็ยังเป็นเรื่องของการ sideway อยู่ แต่ตอนเนี้ย พอ วิก Index มันลงมาแปลว่าเป็นเรื่องของการเป็นไง sideway up เป็นเรื่องของการ sideway up ถูกไหมแล้วยิ่งแบบลงจะหลุดหลุด low แล้วเนี่ย โอ้เป็นไงยิ่งชัดเลย นะครับ ถ้าเกิดหลุดหลุด low ได้เป็นไงชัด และถ้าเกิดเราดูจาก Dow Theory หรือเทรนอะไรต่างๆนะ นี่คือ high นี่คือ high นี่คือ high high ต่ำลง low เป็นไง ต่ำลงรอบนี้แปลว่าเรา bias ว่า มันต้องทำ lower low โอเคไหมทำ lower low ประมาณนี้ วิกก็แปลว่าโอเค สวย สวยดีนะสำหรับตัว วิกเอง ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูตัว ดาวโจนส์กัน ดาวโจนส์ในราย week เป็นไง ก็ยังถือว่าขึ้นมานะครับ ถือว่าขึ้นมา เป็นไง ขึ้นมาเห็นไหมมันลงมาแนวรับเป็นไง แล้วก็ยังขึ้นต่อได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีลุ้นว่ามันจะเบรกเท่าไหร่สองหมื่นเจ็ดพัน มีลุ้นว่าจะเบรกสองหมื่นเจ็ดพันเลยนะ ถาม time frame day ล่ะ time frame day ก็จะเป็นไง เด้งย่อ sideway ปุ๊บปุ๊บ นี่ไง เห็นไหมเป็น inverted head เนี่ยมัน break ยัง break แล้ว พอมัน break แล้วมันบ่งบอกว่าอะไร จะเป็น inverted head and shoulder ตรงนี้ถึงตรงนี้เท่าไหร่สองหมื่นหกตรงนี้เท่าไหร่ครับสองหมื่นสี่เจ็ดร้อยก็เท่าไหร่พันสามพันสามพันสามก็ break ตรงนี้ break ขึ้นไปพันสามก็เท่าไหร่อ่าสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยตรงนี้แหละอ่าเห็นไหมเป็นแนวต้านตรงนี้พอดีเป้งพอดีเลย ถูกไหมครับ แล้วพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเป็น pattern อะไรต่อ cup and handle เห็นไหมมันมันค่อยๆไปทีละ pattern มันค่อยๆไปทีละ pattern นะครับ ประมาณนี้ โอเค ต่อมามาดูตัวอินเดีย ตัวอินโอ้นี่ไงอินเดียมาถึงต้านแล้วนี่ติดต้านอินเดียติดต้านหน่อยนะติดต้านติดต้านอ่ะเพราะฉะนั้นอินเดียแปลว่าอะไรมีโอกาสที่จะย่อ ตัวอินเดียมีโอกาสที่จะย่อ มาดู time frame day หน่อยอ๋อ time frame day สวยนะ time frame day สวยเป็นไง เด้งย่อ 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 ปรับ curve แล้วปรับ curve แล้วเห็นไหมปรับ curve ตัวนี้ เห็นไหมสีฟ้าปรับ curve ยังสีฟ้าปรับแล้ว แต่สามสีนี้เป็นไงยังไม่ปรับ เพราะฉะนั้นตัวอินเดียเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องเบรกขึ้นมาก่อน แล้วก็ค่อยย่ออะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าอินเดียมีแนวต้านอยู่ตรงไหน อ่ะขอ นี่เนี่ยเห็นไหมเห็นเป็นตรงนี้ไหมเด้งย่อ เด้งย่อ เด้งย่อ ตึ๊ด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 ปรับ curve แล้วเป็นไง ค่อยๆปรับ ค่อยๆปรับแล้วก็ไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยอ่ะพี่ผมมองว่าน่าจะมาแถวๆนี้ประมาณสักสองหมื่นเอ้ยไม่ใช่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเป็นไง มันก็จะมาแล้วก็เป็นไง ปรับ curve ก่อน อาจจะย่อลงไปก่อนแถวๆนั้นได้นะครับ ต่อมามาดูตัวเยอรมันกัน เยอรมัน time frame week อ่า ถือว่าดีนะ ถือว่าดี เห็นไหม ถือว่าเบรกแล้ว เยอรมันไปได้ต่อเห็นไหมเยอรมันฝั่งเยอรมันเป็นไง ดูดีนะ ดูดี ดูดีเห็นไหม break high ตรงนี้ละ นี่ แต่ไม่มาดู day หน่อย มาดู day day เนี่ย ก็ทำสวยนะเนี่ย เป็นไง ค่อยๆเบรกเนี่ยเห็นไหมมัน มัน sideway ตรงนี้ก็เป็น cup and handle เนี่ย ตรงนี้ก็เป็น cup and handle เล็กๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย เป็น cup and handle break แล้ว เพราะฉะนั้นแปลว่า DAX ก็เป็นไง เยอรมันก็เป็นไง ก็ไปต่อได้ เรียกว่าไปต่อได้ดีเลย ไปต่อได้ดีเลยนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมครับ สวยนะ สวย หลายๆประเทศสวย มาดูญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น time frame week อ่ะญี่ปุ่นอาจจะยัง sideway อยู่ยังไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็นไง ก็อยู่มาอยู่ด้านบนแล้วเบรกด้านบนได้เป็นไง ก็นี่มีแนวต้านด้านบนอยู่ตรงนี้สองหมื่นสี่พันญี่ปุ่นก็โอเคสองหมื่นสี่พันมีแนวต้านได้นะครับ time frame day time frame day ก็ก็ยังดูดียังดูดีนะครับ รอเบรกตรงเนี้ยสองหมื่นสามพันสองร้อยอ่ะ ญี่ปุ่นรอเบรกสักสองหมื่นสามพันสองร้อย time frame day นะครับ มาดูฮั่งเส็ง ฮั่งเส็งนี่เป็นไงขึ้นไปชนต้าน เห็นไหมขึ้นไปชนต้านเพราะทั้งหมดเป็นไงต้านเยอะอย่างที่บอกว่ามันเบรกตรงนี้มาปุ๊บเป็นไงมันมีต้านตึ๊ดๆๆเต็มไปหมด แต่ตรงนี้เป็นไงมีต้านที่เรียกว่าตั้งแต่สองหมื่นหกพันห้าร้อยจนถึงเท่าไหร่สองหมื่นเจ็ดตรงนี้เรียกว่าต้านเยอะก็ประมาณเรียกว่าห้าร้อยจุดตรงนี้เรียกว่าต้านทั้งนั้นเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่มันปรับย่อตัวลงมาก็เป็นไงถูกแล้วถูกแล้วนะครับ แต่มันน่าจะลงมาแล้วแถวๆประมาณ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย ประมาณตรงนี้แหละเนาะมาดู time frame day ของตัวห่างเสง นี่ไงมันยังไม่ปรับ curve เลยอย่างที่บอกไว้เห็นไหมมันจะเบรกตรงนี้ไปต่อได้ไหมไม่ได้มันต้องปรับ curve ก่อนอ่ะปรับ curve สามเส้นนี้ ปรับ curve สามเส้นนี้ตอนนี้มันมันมันพยายามจะปรับ curve แล้วตรงนี้เป็นแนวรับด้วยเพราะฉะนั้นแปลว่าห่างเสงตอนนี้ถ้าเกิดใครเข้าวันจันทร์ ใครเข้าวันจันทร์แปลว่าตรงนี้คือ risk ต่ำมาก risk ต่ำมากเลยนะบอกเลย risk ต่ำ เพราะอะไรมันปรับ curve แล้วเส้นน้ำเงินไอ้เส้นเขียวๆเนี่ยมันพยายามจะปรับ curve ขึ้นแล้วถูกไหมครับอ่ะเห็นไหมมันปรับ curve แล้วเพราะฉะนั้นแปลว่าวันจันทร์เนี่ยใครเทรด ดี ดับเบิลยู เนี่ยสามารถเทรด ดี ดับเบิลยู เอช เอช ไอ ได้เทรดห่างเสงได้เพราะห่างเสงเนี่ยผมมองว่าน่าจะกลับมาได้นะครับประมาณนี้ น้ำมันน้ำมัน น้ำมันที่จะเป็นตัวช่วยบ้านเราโอ้โห กี่สัปดาห์แล้วเนี่ยนับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดสัปดาห์สองเดือนละสองเดือนน้ำมันยังไม่ไปไหนเลยยังอยู่ตรงนี้ป้องแป้งป้องแป้งป้องแป้งแถวๆนี้เลยแล้วเป็นไงแคบมาสองวันติดเอ้ยเรียกว่าสองสัปดาห์ติดมากแล้วแคบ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  น้ำมันเนี่ยน่ากลัว ถ้าเบรกหูแต่ดูดิมันเหมือนมันพยายามไปนะ แต่มันไม่ไปแต่มันไม่ไปแต่ถ้าเกิดใครเป็นสาย graph theory นะครับอ่ะทฤษฎีกราฟไม่มีนะ ทฤษฎีกราฟไม่มีในคณิตศาสตร์ผมก็โหมึนละจูนก่อนจูนสาย Dow theory สาย Dow theory graph theory ไม่อยู่ในคณิตศาสตร์นะอยู่ในคอมพิวเตอร์นะโอ้ นะอยู่ใน computer engineering ข้อ graph theory อ่ะงงตึบเลยโอเคสังเกตไหม Dow theory เป็นไงนี่ยก low ไหมนี่คือยก low ยก low ไหมยก low โอเคไหมแล้วเหมือนเหมือนมันจะทำพยายามทำ high ใหม่ทำ higher high แต่ มันทำมันทำ higher low แล้วมันยก low มาแล้ว แต่มันยังไม่ทำ higher high มันยังไม่มันยังไม่ทำ high สูงขึ้นยังไม่ทำแต่ดู pattern แล้วเป็นไง ดูเชียร์ว่าจะเบรกนะดูเชียร์ว่าจะ break ถ้าน้ำมัน break index สวยบ้านเราก็เป็นไงพุ่งกระฉูดนะบั้งไฟพญานาคบุ้งไปเลยนะครับแต่ ยังไม่รู้มันจะเบรกจริงหรือเปล่ายังไม่รู้มันจะเบรกจริงหรือเปล่าต้องคอย จับตาโอเคไหมจับตา ต่อมา time frame day time frame day ดู time frame day สิเป็นไงเด้งย่อเด้งย่อเด้งเด้งตึ้งตึ้งตึ้งอ่ะแล้วเดี๋ยวมันก็ต้อง ปรับ curve ไงเนี่ยมันต้องมันต้องดืดขึ้นมา แล้วเดี๋ยวก็ค่อยย่อตืดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็ค่อยย่ออะไรเงี้ยมันก็ปื๊ด เหมือนกับใครๆเข้าอยู่ข้างเหมือนกับ exhale inhale ex inhale exhale แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยโอเคไหมครับ แบบนี้เลยแบบนี้เลย นะครับประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับตัวน้ำมันผมมองว่ามันจะเบรกแถวๆนี้ได้มีลุ้นนะเพราะดูจาก day เนี่ยเป็นไงยก low ขึ้นเรื่อยๆมีลุ้นมากเบรกสี่สี่สี่สามได้ถือว่าเป็นไงงามงดงามสวยนะครับถือว่าสวยเลยทีเดียวสำหรับตัวน้ำมันเนาะโอเค มาดูทองคำกันมาดูทองคำระบบ Idea Trade เป็นยังไงบ้าง ทองคำระบบ Idea Trade อ่ะยังเป็นสีเขียวมาอยู่ตึ๊ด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 เห็นไหมทองคำหลังจากที่มามามาพันแปดเป็นไง นิ่งเลยอย่างที่เบรก เรียกว่ามัน break pattern ที่เรียกว่า invert head and shoulder มานิ่งเลยพันแปดเรียกว่าเกาะเกาะเลยเนี่ยเกาะมาหลายสัปดาห์แล้วเนี่ยเท่าไหร่สองสองเดือนแล้วสองเดือนแล้วเออสองสัปดาห์แล้วสองสัปดาห์แล้วนะครับมันคือ day สองสัปดาห์แล้วโอเคไหมมันไม่ยอมไปตรงนี้สักทีหนึ่งพันแปดหกสิบนะครับถามว่าถ้าเกิดใครยังมีทองอยู่ถือได้ไหมถือได้ ถือได้มาพันแปดหกสิบถามว่าถ้าเกิดมีอยู่ stop loss พันแปดนะครับ stop loss พันแปดนะถ้าเกิดลงมาต่ำกว่าพันแปดเมื่อไหร่ stop ออก ไม่เชิง stop หรอกเพราะเราเรา break ตั้งแต่ตรงนี้เราเราเรียกว่า trailing stop เรียกว่า trailing stop ดีกว่ามี trailing stop ที่พันแปดมัน break ไปแล้วปล่อยมันไป run ต่อไปได้ ถ้ามันจะ break ไปพันแปดหกสิบก็ปล่อยมันไป ถ้ามันไม่ถึงล่ะ มันกลับมาพันแปดต้อง trailing stop ออก ไม่ใช่เรียกว่า stop loss นะ trailing stop โอเคไหมครับ ประมาณนี้ อันนี้คือถามถามตัว จี โอ แล้วตัว จี โอ เนี่ย บ้านเรามีให้เทรดเป็น จี โอ เอ้ย อันนี้คือทอง บ้านเรามีให้เทรดเป็นตัว จี โอ เทรดเป็นตัว dollar index เลย ซึ่งข้อดีก็เป็นไงครับ ไม่ต้องคิดเรื่องของค่าเงิน ค่าเงินอ่อนแข็งไม่เป็นไง ไม่มีผลกระทบต่อตัว G ตัว จี โอ เลย แล้ว จี โอ ตอนนี้ค่าคอมก็ถูกมาก ถูก ถูกมากบอกเลย มาเป็นลูกค้ากันเถอะนะ มาเป็นเถอะ ยิ่ง ยิ่งมาเป็นลูกค้า เรียกว่ายิ่ง ยิ่งดี ยิ่งดี ถูกไหมครับ ยิ่งดีเลย ถูกไหมมาเป็นลูกค้ากันนะ มาเป็นลูกค้ากัน ค่าคอมก็ถูก และที่สำคัญคือ มีน้องๆทีมงานเนี่ย คอยอยู่ถึงตีสามอะคิดดูว่า สุดติ่งอะสุดติ่งบอกเลยเรียกว่าแบบ อือหือ จะมี จะมีใครอยู่กับลูกค้าถึงตีสามเหมือนน้องๆทีมงานเดียวบ้าง ไม่มีหรอกถูกไหมไม่มีนะ น้องๆทีมงานเนี่ยเนี่ยแบบโหอยู่ถึงตีสามคอยตอบคำถาม คอยแก้ปัญหาทุกอย่างให้ ถ้าเกิดพี่ๆมีปัญหาเนี่ยคอยแบบคอยช่วยเหลือ คอยช่วยเหลือเดี๋ยวเรียกว่าคอยช่วยเหลือเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ก็ขอ อยากใครอยากสนับสนุน อ่า ก็มาเป็นลูกค้ากันได้ ใครที่เป็นลูกค้าอยู่แล้วก็ต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ขอบคุณอย่างยิ่งเลย ที่มาเป็นลูกค้ากันนะ ถ้าเกิดที่เป็นลูกค้ากันอยู่แล้วไหนตั้งหกสิบกว่าท่านเนี่ยไหนลองบอกหน่อยต้องมีลูกค้าฟังบ้างแหละ ชอบไหมชอบที่บริการของเดียไหมหรือว่าชอบอะไรต่างๆนะ ชอบไหมลองพิมพ์มาให้คอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจกับ Idea Trade หรือให้น้องๆทีมงานเห็นหน่อยเพราะเนี่ยน้องๆทีมงานคอยดูไลฟ์อยู่ทุกสัปดาห์เนี่ยพี่ๆพิมพ์มาว่าเออเป็นยังไงดีไหมอยากชวนไหมอยากแนะนำคนอื่นมาลงทุนกับเราไหมมาเป็นลูกค้ากันดีไหมอะไรเงี้ย เนี่ยเรียกว่าช่วยๆกันขายของนิดนึงนะพี่ๆนะที่เป็นลูกค้าก็เรียกว่าช่วยๆกันหน่อยนะถ้าเกิดยิ่งเดียมีลูกค้าเยอะเป็นไงเราก็จะเป็นทำให้ทีมเรียกว่าแข็งแกร่งมากขึ้นดียกระดับไปเรื่อยๆจนแบบไร้เทียมทานเพราะเราไม่ทันกระเทียมล้อเล่นล้อเล่น โอเค มาดูตัวเซตกันบ้าง ตัวเซตถามว่าทำไมมันมีเส้นเนี้ยเดี๋ยวลองดูใน time frame day ดิเอเส้นนี้มันมาจากไหนเนี่ย อ๋อเส้นนี้มันมันเป็นต้านของตรงนี้โอเค อ่ะมาดูนี้ก่อน ตอนนี้เป็นไงมันมาติดตรงนี้เห็นไหมติดต้านตรงนี้ มันมาติดต้านตรงนี้ นี่ติดต้านชึบถ้ามันเบรกต้านนี้ล่ะ ตอนตอนนี้ตัว จี โอ เอ้ยไม่ใช่ตัวเซตตัวเซตก็ถามว่าก็โอเคนะเนี่ยจากที่ตรงนี้บอกว่าเป็นเหมือนกับ low สุดแล้วนะใครไปฟังไลฟ์ดูได้ตรงนี้บอกว่าต้องแบบห้ามห้าม short แล้วนะ ขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นมาเรื่อยๆโอ้โหต้องขอบคุณมากเลยนะพี่สุกันตาสุกันสุกันนตาใช่ไหมครับถ้าเกิดผมอ่านผิดต้องขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับ <laughs> ขออภัยด้วยนะภาษาไทยเดียจะไม่แข็งแรงนะครับขอบคุณมากนะแล้วที่พี่คอมเมนต์มาด้วยขอบคุณขอบคุณจริงๆนะถ้าท่านอื่นเป็นลูกค้ากันอยู่แล้วลองคอมเมนต์มาให้กำลังใจทั้งเดียทั้งทีมงานด้วยหน่อยนะกันละกันนะครับจะได้มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะตอนนี้ถามว่าลูกค้าเราเยอะไหมก็เรียกว่าที่ active อะครับพันคนพันกว่าคนเนี่ยที่ active ต่อต่อต่อแบบสามเดือนนะเราจะแบบมีทุกๆสามเดือนเนี่ยห้องเนี้ยคือลูกค้าเรานั้นเลยนะครับลูกค้าเรานั้นเลยเนี่ยหนึ่งพันคนวันนี้ก็เพิ่งมีวันนี้มีสัมมนาเลยวันนี้มีสัมมนาเรามีสัมมนาทุกเรียกว่ามีมี rerun อะให้ทุกสัปดาห์มี rerun ให้ทุกสัปดาห์เลยนะครับแล้วก็มีสัมมนาสดบริการเรียกว่าจัดใหม่เรื่อยๆเลยนะครับโอเคทีนี้ตัวเซตเนี่ยก็เรียกว่ามันมาติดตั้งนี้ก่อนมาติดหน่อยแล้วมันจะไปตั้งตรงไหนตอนนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ย time frame week อาจจะไม่เห็นเดี๋ยวไปขอ time frame day แล้วกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยตะเกียบที่แบบมาดูว่าอ๋อนี่ไงเห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมนะตรงนี้สังเกตไหมครับตรงเนี้ยพี่พี่เห็นไหมตรงนี้คือมันยก low ขึ้นนี่ตรงนี้ low ใช่ไหมครับนี่ low low ยกมาเรื่อยๆนี่ตรงนี้นี่ก็ low นี่ก็ low ยกมาเรื่อยๆเห็นไหมตรงนี้แหละสังเกตตรงนี้ไหมพันสามเก้าสิบเจ็ดหรือพันสี่แล้วนะพันสี่ขอว่าตรงนี้เป็นพันสี่คือแนวต้านจากตรงนี้เห็นไหมชัดเลยเนี่ยจากนี่มานี่นะครับแล้วก็ตรงนี้ยกลงมาตรงนี้อาจจะมาติดแถวๆนี้หน่อยโหแล้วข้างบนเนี่ยพันสี่กว่าๆเนี่ยติดต้านผมให้ไว้ว่าสักพันสี่กว่าๆเนี่ยเป็นต้านได้พันสี่พันสี่กว่าๆเนี่ยเป็นต้านของเซตเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นระวังให้ดีและ curve ปรับอย่างยังไม่ปรับ curve นะไอเส้นเขียวยังไม่ปรับเส้นเหลืองยังไม่ปรับยังไม่มีเส้นไหนปรับ curve เลยเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นไงขึ้นมาชนต้านก่อนมันต้องขึ้นมาชนต้านต้านตรงนี้ก่อนนะปะทะพันสี่โอเคไหมครับประมาณนี้เซตก็เรียกว่าอืมไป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 แบบเนี้ยเป็นเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับมาดู Set ห้าสิบ Future กัน เอส ห้าสิบ underscore con oi นะใครที่เทรด Set ห้าสิบ Future อยู่แนะนำให้มาใช้ Con โอ ไอ กันเถอะซึ่ง Con โอ ไอ เนี่ยผมพูดไปสม่ำเสมอพูดไปเยอะพูดไปมากพูดตลอดนะว่าทำไมต้องใช้อย่างที่บอกว่าตัว Set ห้าสิบ Future เนี่ยมันเป็นซีรีส์มันเป็นซีรีส์แล้วปกติแล้วลูกค้าก็เทรดกันประมาณซีรีส์สุดท้ายสามเรียกว่าซีรีส์ล่าสุดอ่ะซีรีส์ล่าสุดก็คือสามเดือนที่มันก่อนจะหมดอายุคำถามคือ indicator เนี่ยมันมาจากการคำนวณ High Low Open Close Volume ถูกไหม indicator เนี่ยมาจากแค่ High Low Open Close Volume ถ้าพี่ๆไปใช้ตัว Set ห้าสิบ Series U ไปใช้ตัว Set ห้าสิบ นั่นนี่นู่นบอกเลยมันผิดมันผิดข้อมูลมันผิดพอข้อมูลผิดเป็นไง indicator ก็จะก็จะผิดมันก็จะทำให้การเทรดของเราเป็นไงมีปัญหาโอเคไหมก็จะทำให้การเทรดมีปัญหาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นมาเลยมาใช้ตัว เอส ห้าสิบ underscore con โอ ไอ ถ้าเกิดใครใช้ efin อยู่ใครใช้ Aspen อยู่ไม่รู้ถาม ไลน์ ไลน์มาถามน้องๆทีมงานได้น้องทีมงานก็จะตอบให้ว่าต้องใช้ซีเรียกว่าเป็นเอ่อ symbol อะไรแบบไหน โอเคไหมประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ต่อมา SET fifty Future สังเกตไหมเนี่ยมันลงมาที่แนวรับ แปดร้อยหกสิบ แนวตั้งก็อยู่เท่าไหร่เก้าร้อยสิบเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นมาแถวๆเนี้ยนะครับ อยู่ในกรอบเนี้ยมันยังอยู่ใน range ตรงนี้อยู่ มันอยู่ใน range ตรงนี้อยู่นะครับ ดู time frame day หน่อย time frame day เนี่ยสังเกตไหม time frame day ก็เป็นไง เนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาติดตั้งตรงนี้ประมาณเก้าร้อยติดตั้งตรงนี้ประมาณเก้าร้อยเลย นะครับเป็นไงเนี่ยเห็นไหมมันเนี่ยแถวๆนี้โอ้ยิ่งเส้นแดงนี่ประมาณเก้าร้อยกว่าๆมีเบรกขึ้นไปหลอกเป็นไงลงมาเห็นไหม ประมาณนี้แหละมันก็จะแกว่งอยู่ตรงนี้แกว่งแกว่งแกว่งโอเคไหมครับประมาณนั้นเลย SET fifty บอกเลยค่าคอมก็ถูกนะถูกมากถูกมากเนี่ยยี่สิบบาท มามาตอนนี้ถูกกว่ายี่สิบเลยเพราะว่าตลาดเขาลดค่าคอมให้ถึงสิ้นปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นถูกมากถูกมากจริง มาเถอะมาเถอะบอกถูกแล้วถูกอีกมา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 นะ มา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 กันนะมามากัน ที่เดียอยู่ได้ก็เพราะเรียกว่าน้องๆทีมงานอยู่ได้เดียอยู่ได้ก็เพราะว่าค่าคอมจากพี่ๆทุกคนถูกไหมครับถ้าเกิดไม่มีค่าคอมก็เป็นไง ตกงานตกงานไม่มีลูกค้าก็เป็นไงตกงานนะครับถ้าเกิด Idea Trade ตกงานก็อาจจะต้องไปทำ trading เองแล้วเป็นเทรดเดอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละเป็นเทรดเดอร์เต็มตัวนะครับอาจจะเปิดบริษัทเป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นต่างๆนานาเดี๋ยวค่อยว่ากันให้มันถึงเวลาก่อนเนาะประมาณนั้นเป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุนแต่ก็พยายามไม่ทำให้ตกงานแน่นอนนะครับเพราะว่าเราต้องทำเป็นทีมมืออาชีพแน่นอนนะประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคเพราะฉะนั้น SET fifty Future เนี่ยประมาณเก้าร้อยกว่าๆเก้าร้อยสิบตรงเนี้ยเป็นแนวต้านเป็นแนวต้านได้สำหรับตัว SET fifty Future เลยนะครับประมาณนี้ ต่อมามาดูเรื่องของต่างประเทศกันบ้างอ่ะ dollar index เป็นยังไงโอ้ dollar index อ่อนลงมาอ่อนลงมานะ dollar index อ่อนอ่อนอ่อนลงมาแถวๆเก้าสิบห้าแล้วตรงนี้เรียกว่าต่ำละต่ำมากต่ำมาก ต่ำมากนะครับมาดูค่าเงินบาทหน่อยค่าเงินบาทค่าเงินบาทเราก็อ่อนไปเรื่อยๆนะอ่อนไปเรื่อยๆเออแปลกเนาะดอลลาร์ ดอลลาร์ดอลลาร์อ่อนบ้านเราก็อ่อนแล้ว <laughs> เออเออแปลว่าเศรษฐกิจเราก็ไม่ค่อยดีนะเศรษฐกิจเราไม่ค่อยดี อ่ะมาดูจาการ์ตาหน่อยจาการ์ตาก็เรียกว่ายังไม่ดีเท่าไหร่ยังไม่เบรกยังไม่เบรกนะฟิลิปปินส์อ่ะฟิลิปปินส์ยังไม่โอ้เราดีกว่าฟิลิปปินส์เราเราเราดูสวยงามกับฟิลิปปินส์แต่ถ้าเกิดดูกว่าจาการ์ตาเนี่ยผมดูว่าจาการ์ตาดูดีกว่าบ้านเรา โอเคไหมจาการ์ตาดูดีกว่าบ้านเรา ทีนี้ต่อมามาดูไทยบาทที่กับฮ่องกงยังอ่อนอยู่แปลว่าบาทบาทบ้านเราเป็นไงยังอ่อนต่อได้ โอเคไหมอ่าถ้าเกิดเทียบกับฮ่องกงบาทบ้านเรายังอ่อนอยู่บาทเทียบกับลาวก็ยังอ่อนอยู่นะ เพราะว่าหนึ่งบาทแลกลาวได้เป็นไงน้อยลงก็ยังอ่อนอยู่ แลกสิงคโปร์ล่ะก็ยังน้อยลงอยู่โอ้ ไต้หวันล่ะก็ยัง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 อ่อนอยู่ยังอ่อนอยู่ญี่ปุ่นล่ะก็ยังโอ้โหยัง เอ่ออันนี้อ่ะแปลว่าถ้าเกิดเราเทียบเทียบมาจากที่อื่นเทียบเทียบมาจากต่างประเทศเนี่ย แปลว่าบาทบ้านบาทบ้านเราเป็นไงยังสามารถอ่อนได้อีกโอเคไหมยังสามารถอ่อนได้อีกเนาะอ่อนได้อ่อนได้ยังอ่อนได้อยู่ยังอ่อนได้อยู่นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยเทรดค่าเงินบาทก็ถามน้องทีมงานมาได้ ก็ก็เดี๋ยวว่าเออเรามาเทรดค่าเงินกันนะเรามาเทรดค่าเงินกันก็เป็นไงค่าคอมก็ดีนะค่าคอมก็ถูกด้วยสำหรับค่าเงิน แบบแค่ช่องเดียวก็ได้ได้ทุนคืนแล้วอืมค่าคอมเนี่ยถูกมากเลย มาดูถ้าเกิดเป็น อันนี้เป็นเป็นอ่าเซี่ยงไฮ้ Composite เซี่ยงไฮ้ลงนะเซี่ยงไฮ้ลงนะครับแล้วถ้าเกิดเป็น ซี ซี อ่ามันต้องมันก็ ซี เอส ไอ ก็ต้องลงอยู่แล้วถูกไหม ซี เอส ไอ ก็ต้องลงสามร้อยเป็นไงก็ลงเหมือนกันนะครับทองแดงล่ะทองแดง ทองแดงเบรกเลยเห็นไหมทองแดงเบรกมาเป็นไงสวยสดงดงาม สวยไหม ตอนนั้นตอนนั้นที่ผมเปิดให้ดูเป็นไง ใครใครได้เข้าไหมมีใครได้เข้าไหมครับ เคสอ่ะ ไม่พูดไม่พูดนะมีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งนะดูเองแล้วกันนะดูเองดูเองนะเนี่ยเป็นไง ขึ้นมา อ่าสีสีสีชมพูนะเป็นหุ้นตัวนึงที่เกี่ยวกับทองแดงอ่ะเป็นไงก็เรียกว่าจะเบรกแนวต้านแล้วเป็นไงก็ยังไปต่อได้นะยังไปต่อได้เลยว่า อืมเพราะราคาทองแดงก็เป็นไง ยังดีอยู่ยังดีอยู่ถูกไหมอ่ะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง นี่เป็นไงโอ้โหนี่นี่เป็นไงสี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 ฟ้านี่สีฟ้าอ่ะให้ดูสีฟ้าหน่อยเดียวไม่ชัดนี่เป็นสีฟ้าสีฟ้าเบรกไปแล้วนะเหลือเหลือเหลือสีเนี้ยเหลือสีนี้เหลือสีชมพูเนี่ยนะสีฟ้านี่เบรกไปแล้วนะรอรอดูซิว่าสีชมพูจะเบรกเมื่อไหร่จะเบรกไหมนะครับประมาณนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นราคาทองแดงก็เห็นไหมอย่างที่บอกเราต้องดูต่างประเทศดูประกอบนะครับดูประกอบดูประกอบ ราคาทองแดงไปละราคาทองแดงไปเลย อืม อาจจะมาสุดตรงนี้แล้วก็ได้นะอาจจะมาสุดแล้วตรงนี้อาจจะสุดสุดแล้วงั้นต้องติดตามสัปดาห์หน้าว่าทองแดงยังจะไปต่อไหมถ้าเกิดทองแดงไม่ไปต่อก็เรียกว่าสุดเลยสุดสุดนะสุดแล้วสุดแล้วจริงๆมาดูบอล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 อเมริกาก็ยังลงอยู่บอลอเมริกาก็ยังไม่ยังไม่ฟื้นเรียกว่าฟื้นไม่ได้ฟื้นไม่ได้เศรษฐกิจแบบนี้บอลจะฟื้นได้ไงมาดูบอลไทยล่ะบอลไทยก็ยังเฉยๆอยู่ ยู เอส เทียบกับจีนจีนก็แข็งค่าขึ้นเห็นไหมจีนก็ดีขึ้นนะครับ เออจีนดีขึ้นแต่ทำไมตลาดหุ้นลงวันศุกร์เนาะแปลกเนาะอืมแต่จีนก็ค่าเงินแข็งขึ้นอันนี้ถั่วเหลืองเออถั่วเหลืองก็ เออถั่วเหลืองถั่วเหลืองเหมือนจะมานะเห็นไหมถั่วเหลืองเหมือนจะมาหุ้นที่เกิดกับถั่วเหลืองมาไหมไหนดูหน่อยสิหุ้นที่เกิดกับถั่วเหลืองอ่าเหมือนกันทรงใกล้ๆกันเลยนะทรงใกล้ๆกันทรงใกล้ๆกันนะประมาณนี้เห็นไหมมัน sideway แทบจะแทบจะทับกันสนิทเลยเห็นไหมแทบจะทับกันแบบ สนิทเป๊ะๆเลยนะเห็นไหมตอนนี้ถั่วเหลือง break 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 โอ้นี่มี delay หน่อยนะมี delay หน่อยนะครับประมาณนั้นเนาะ ถั่วเหลืองก็ดีนะถั่วเหลืองก็ดีผมว่าถั่วเหลืองนี่ อืมน่าจะไปต่อได้นะเนี่ยดูแบบเออดูอาการแล้วแบบโอ้น่าจะเบรกรอบนี้ผมว่าถั่วเหลืองน่าจะเบรกนะ โหถ้าเกิดเป็นแต่ก่อนผมคงได้เทรดถั่วเหลืองแล้วแหละถ้าเกิดเป็นแต่ก่อนผมทำอยู่ prop trade ผมเทรดต่างประเทศด้วยนะครับได้เทรดถั่วเหลืองแน่ๆ อันนี้เป็นอ่าเรียกว่าถ่านหินถ่านหินก็เรียกว่า อ่ายัง sideway อยู่ยัง sideway อยู่ เอ่อยูโอ้ว้าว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  ยู เอส เอ้ย U E U ผมยังมีเงิน อี ยู อยู่เลยนะผมยังมีเงินยูโรอยู่เลยอืมยูโรนี่เรียกว่าอืม ผมว่าบ้านเราอ่อนได้อีก บ้านเราอ่อนได้อีกนะดูจากหลายๆอย่างแล้วบ้านเราเนี่ยเรียกว่า ยังต้องอ่อนไปอีกมีดีไม่ดีนี่คือถึงเท่าไหร่ ใครที่ลองลองมา ถึงสามสองได้เลยนะสามสองสามสามนี่ผมว่าอือหือสามสาม เอาสามสองก่อนสามสองก่อน อืม เนี่ยเนี่ยตัวตัว อันนี้ อี ยู อี ยู เหมือนมันจะมันจะจ่อเบรกแล้ว ถ้าเกิดเราดูจากอดีตนะ เนี่ยเนี่ยตัวอย่างตรงเนี้ย เห็นไหมเออ อี ยู น่าอืมน่าจะมีเทรด อี ยู บ้านเราเนาะ เออ อี ยู ผมว่าจะไปได้อีกเนี่ยเออผมผมไม่เก็บ ผมไม่ไม่ไม่แลกไม่แลกเงิน อี ยู ดีกว่า อี ยู ยังไปได้อีกนะ อี ยู ยังไปได้อีก ถ้าเกิดเทรดไม่ได้เทรด อี ยู ไม่ได้จริงๆอ่ะเราสามารถเทรด อี ยู ผ่าน เอส ซี บี ได้นะ เอส ซี บี ก็มีนะแต่จริงๆตอนนี้ก็มีเหมือนกับมีทุกธนาคารแล้ว นะครับมันจะชื่อว่าแป๊บนึงนะครับ เออเออ อี ยู ผมว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะซื้อเก็บเพิ่มเลยเนี่ยเออซื้อ อี ยู เก็บเพิ่มดีกว่า เออเออดีดีดี แต่ อี ยู นี่มันเทรดในไทยมันเอ้ยเรียกว่าเทรดในในตลาดหุ้นไม่ได้นะเทรดในตลาดหุ้นไม่ได้ อ่า นี่ไง Pownet เออใช่บัตร Pownet เออเออนี่นี่ Pownet นี่นี่นี่มี อี ยู ด้วยมี อี ยู ด้วยนะเออเออเดี๋ยวผม ซื้อเข้าไปบ้างซื้อเข้าไปดีกว่าซื้อ อี ยู ใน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  Pownet ใครไม่มีไปสมัครก่อนได้นะไปสมัครบัตร Pownet ได้นี่บัตร Pownet ผมดูก่อนว่าผมบัตรเป็นแบบนี้ อ๋อ นี่นี่นี่บัตรเป็นอย่างนี้อ่านี่ไงบัตร Pownet ผมอยู่ในนี้นี่เองผมหาตั้งนานนี่นี่บัตร ปิดยังไงดีปิดยังไงดีนี่นี่ปิดอย่างนี้แล้วกัน นี่โอเค นี่บัตร Pownet นี่เวลาไปต่างประเทศใช้บัตรนี้ได้นะครับใช้บัตรนี้ได้ โอเคไหม นี่อันนี้บัตรแพ้ยานะผมมีบัตรแพ้ยาด้วยนะครับนี่นี่บัตร Pownet นี่นี่ โอเค นี่นี่แบบนี้นี่แล้วแบบแล้วมีแบบบัตรแพ้ยาไปไปสมัครบัตร Pownet ได้สมัครผ่านแอปได้เลยนะแล้วก็เอามาเทรด อี ยู ได้โหนี่ เอส ซี บี ต้องมาโฆษณาผมแหละนะมันต้องมาโฆษณาผมแหละจริงๆค่าเงินนี้เทรดได้หลายหลายหลายที่นะหลายที่หลายที่ โอเคไหมครับแต่แต่ที่ผ่านมาผมก็ใช้ตัว เอส ซี บี Pownet เนี่ยมันง่ายดีมันง่ายดี นี่จริงๆผมมีเงิน อี ยู อยู่จริงๆแล้วเนี่ยนี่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 เดี๋ยวโชว์โชว์ นี่ อี ยู นี่นี่นี่ นี่กระเป๋ายังไม่ได้แลกตั้งตั้งแต่ผมไปยุโรปมาผมยังไม่ได้แลกเงินกลับเลยเนี่ย นี่นี่ นี่คนอื่นเขาโชว์เงินไทยฮะนี่โชว์เงิน อี ยู นี่ห้าสิบ อี ยู เป็นไงนี่นี่ยังมี อี ยู อยู่ยังมี อี ยู อยู่นี่ยังไม่ยัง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 ไม่ได้แลกอ่ะเป็นไงมีเงินจริงมีเงินจริงนะมี อี ยู อยู่จริงๆนะ มีอยู่อีกนี่เป็นเต็มกระเป๋าเลยนะ เออ ขึ้นมาดีละ เออโหผมแลกไปตอนแบบต่ำๆเลยผมบอกเลยโห เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยผมแลกตั้งแต่แบบสามสามอ่ะผมบอกเลยสามสามผมมีนะผมมีสามสามเนี่ย เอาให้ดูในบัตรโหเรียกว่าเรียกว่าขิงเลย อันนี้ต้องเรียกว่าขิงขิงนะ โหบัตร อี ยู ผมเอ้ยบัตรเพาเนี่ยนี่ มีมีมีข้อมูลด้วยนี่เดี๋ยวให้ดูนะ อ๋อมันมันมันไม่มีแล้ว <laughs> ข้อมูลมันไม่มีแล้ว มันหายไปมันลบทิ้งแล้วมันลบทิ้งไปแล้วมันเก็บได้แค่สามเดือนเอง เออเนาะแปลกนะมันไม่ไม่ให้เราเก็บนานกว่านี้ นะ นะอ่าแล้วผมก็เรียกว่า อืมดีดีบัตรโอ้ สามสามตอนนี้ก็เท่าไหร่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วสิบเปอร์เซ็นต์ในตัว อี ยู แล้วนะเห็นไหมในตัว อี ยู แล้วผมว่ามันมันน่าจะไปได้อีก แต่แล้วแล้วถ้าเกิดเป็น ยู เอส ดี ล่ะที่มันเทรดในไทยบาทที่มันเทรดในตลาดไทยได้ ผมว่าบ้านเราก็ยังค่าเงินบาทก็ยังแข็งค่าได้อีกนะค่าเงินบาทก็ยังอ่อนค่าต้องพูดผิดอ่อนค่าได้อีกอ่อนค่าได้อีกก็ยังขึ้นอ่ะก็ยังขึ้นอยู่นะครับโอเค มาดูไทยบาทเทียบกับฟิลิปปินส์อืมอ่อนอ่อนจริงๆนะบาทเราอ่อนมากบาทเราอ่อนมาก อินโดบาทเราดีกว่าอินโดบาทเราดีกว่าอินโด ถ้า ยู เอส กับอินโดอืม U ยู เอส ออกจากอินโด ยู เอส เออฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ดีกว่านะฟิลิปปินส์ดี ยู เอส กับตุรกีก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ อืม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 ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ บาทผมมองว่า ไปได้อีกอ่อนได้อีกนะอ่อนได้อีกเพราะฉะนั้นใครเข้าตรงนี้ก็เรียกว่าต้องมี stop loss สักสักสามจุดหกแล้วกัน เอาง่ายๆเอาสักเนี่ยสามจุดห้าอ่าใครเข้าใครจะ L สัปดาห์หน้า stop loss สักสามจุดห้าแล้วกันสามจุดห้าบาทผมมองว่ายังยาวๆได้อยู่ ให้ติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ น้องๆทีมงานก็คอยติดตามที่พี่เดียจะบอกแล้วกันนะ ประมาณนี้ โอเค ก็เนื้อหาของไอคิดก่อนเทรดจบแล้วนะครับ